ขอตบเลยเหรอ ยังไงอู้ระดับไอเดจอนมา โอ้ยมันเกินไปแล้วอย่างนี้ใครจะสู้มันได้อะ เอาแล้ววะโอ้ my god งอกหัวทีวีมาด้วยนะ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่mobydick Channel ตอนนี้เรากลับมีแล้วสำหรับการ reaction โลกคู่ขนาน Skibidi Toilet จากช่อง dom studio ซึ่งมีการปล่อย EP ที่ 29 part 2 ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในวันนี้เดี๋ยวเราจะไปดูกันต่อครับ ซึ่งความเดิมก่อนหน้านี้นั้นต้องบอกเลยว่ากำลังดุเดือดเลือดพล่านเลย เราจะได้เจอกับ Scientist Skibidi Toilet Titan Camera Man แล้วก็ Titan TV Man ทั้งสองฝ่ายทำการต่อสู้กันอย่างดุเดือดเลือดพล่านเลยฮะ แต่ไฮไลท์ใน EP ที่แล้วนั้นมันคือการเปิดตัว Counter Titan ของอัลฟาหรือว่าเจมันม่วงนั่นเองครับ ในวันนี้เดี๋ยวเราจะไปดูกันต่อว่าทางด้านของเส้นเรื่องเนื้อเรื่องของเขาจะเป็นยังไง แต่ก่อนที่เราจะไปดูกันฝากทุกคนกดไลค์ฝากทุกคนกดแชร์ใครยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับmobydick Channel กันไว้ด้วย และถ้าทุกคนกดเรียบร้อยแล้ว เราก็ไปดูกันเลย มาเราไปดูตอนใหม่ล่าสุดจากช่อง dom studio กันครับ มหาสงคราม titan ตีกัน โอ้ยรัวกันยับนัวกันยับ เอาว่ะ Counter Titan เจอกับ Titan TV Man แล้วก็ Titan Camera Man ขอตบเลยเหรอ ยังไงอู้ระดับไอเดจอนมา เฮ้ย เอาเรื่องว่ะ Counter Titan อ่ะ อู้แล้วคือสอง titan ไม่ยังเอาไม่อยู่อ่ะ เกินไปมุ้ย scan complete อย่าบอกนะ เฮ้ย คือมันลอกเลียนแบบอาวุธได้ด้วยเหรอ เกิน มือหนึ่งเป็นค้อนอีกมือหนึ่งแม่งเป็นดาบไอเดจอน เกินไปมุ้ย เชด เอาว่ะ แล้วคือรับไว้อยู่บัดอู้ คือค้อนแตกไปเลยนะ เอาแล้วไงงานงอก เชดยังไงวะ คือเอาไม่อยู่เลยเหรอ โอ้ เอาแล้วไง คือแม่งวิวัฒน์ได้อ่ะ โอ้ มาแล้ว อาวุธอยู่ที่มันหมดเลย แล้วต้องถอดหัวแล้ว TV Man ยังไงอู้แล้วเดี๋ยวนะ มีที่เจาะของ Titan Drill Man ด้วยเหรอ เกินไปมุ้ย เอาว่ะ สู้ได้อยู่ โอ้ยมันเกินไปแล้วอย่างนี้ใครจะสู้มันได้อะ ทุบ เอาเว้ยพอได้อยู่ อู้จอแตก รวมไปหนึ่งแล้วแม่งงอกมาอย่างกับจิ้งจกฮัลโหล คือแม่งแขนด้วนแล้วแม่งงอกมาใหม่ได้อ่ะ โอ้ god เอาแล้ววะโอ้ my god งอกหัวทีวีมาด้วยนะ จริงปะเนี่ย โอ้ย ถามจริง เอาแล้วว่ะ เหมือนสอง titan จะแตกว่ะโอ้โหแล้วนี่คือจอพังหมดเลยอะ อย่าบอกนะว่าแตกอะ ยังไง เอาแล้วไง อู้ยคือแม่งไม่ต้องขยับ แล้วโดนบีบคอไว้ ยังไง เอาแล้วไงสวาน อย่าบอกว่า เอาแล้ว อู้มันโหดเกินไป จบ โอ้ my god แล้วก็จบไปที่เรียบร้อยครับสำหรับ EP ที่ 29 part 2 โลกคู่ขนาน Skibidi Toilet จากช่อง dom studio ต้องบอกเลยว่าเดือดทั้ง EP เลยนั่นเองครับสำหรับใครที่ตามเนื้อเรื่องไม่ทัน เราจะมาทำการ recap หรือสรุป ให้ทุกคนได้ฟังกันอีกหนึ่งรอบว่ามันมีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างครับ โดยใน EP ที่ 29 part 2 ก็ไม่ได้มีอะไรมากครับ นอกจากบวกบวกบวกแล้วก็บวกนั่นเองฮะการต่อสู้จะแบ่งเป็น2ฝัก2ฝ่าย โดยฝ่ายแรกนั่นก็คือกลุ่มอาริอันที่นำทัพโดย Titan TV Man และก็ Titan Camera Man ครับ ส่วนอีกฝ่ายหนึ่งจะเป็นทางด้านของ Counter Titan จากฝ่ายเจมันม่วงหรือว่าอัลฟาคือต้องบอกก่อนเลยว่าเจอัลฟากับกลุ่มโถส้วมได้แตกคอกันไปที่เรียบร้อยแล้วตั้งแต่ EP ที่ 29 part 1ครับ ดังนั้นผมจะขอแยกเขาออกจากกลุ่ม Toilet เลยแล้วกันนะฮะ ซึ่งตลอดระยะเวลา 3 นาทีในคลิป EP ที่ 29 part 2 นั้น พวกเขาสู้กันแบบไม่มีพักเลยฮะ ช่วงแรกก็ดูเหมือนว่า Titan TV Man กับ Titan Camera Man จะได้เปรียบอยู่ แต่ Counter Titan ก็แข็งแกร่งเพียงพอที่จะยื้อและรับมือกับ2 titan ได้อยู่ และเมื่อเขาทำการสแกนอาวุธของฝ่ายศัตรูเรียบร้อย มันก็ทำให้ตัวของเขาสามารถวิวัฒนาการ และสามารถเรียกอาวุธเหล่านั้นขึ้นมาใช้งานได้ด้วยฮะ ซึ่งตรงนี้ต้องบอกเลยว่า2 titan ถึงกับไปไม่เป็นเลยฮะ โดยมือซ้ายของ Counter Titan จะมีค้อน Warhammer ของ Titan Camera Man ส่วนมือขวานั้นจะเป็นดาบเอเนจอนของ Titan TV Man ฮะ แถมพอสู้ไปสักพักหนึ่งพี่แกก็สามารถเปลี่ยนอาวุธได้อีก บอกเลยว่าเกินเบอร์ของแท้ และในช่วงสุดท้ายของ EP ที่ 29 part 2ก็จะเป็นเหตุการณ์ที่2 titan โดนยำซะเละเทะเลยฮะ โดย Titan Camera Man ค้อนหัก ส่วน Titan TV Man ก็โดนมือสว่านเจาะเข้าไปเต็มกลางอก งานนี้บอกเลยว่าไม่ตายก็เลี้ยงไม่โต พี่เบิ้มและพี่ใหญ่ของกลุ่มอาริอันคงต้องเข้าอู่ซ่อมร่างไปอีกหลาย EP เลยแหละฮะ และนั่นก็คือบทสรุปใน EP ที่ 29 part 2โลกคู่ขนาน Skibidi Toilet จากช่อง dom studio นั่นเองครับ ผมคิดว่าเขากำลังปูเนื้อเรื่องให้กับมหา titan ของกลุ่มนาฬิกา หรือว่า Titan Clockman นั่นเองนะครับผม ซึ่งต้องบอกเลยว่าตอนนี้ทางด้านของ Titan TV Man อาการน่าเป็นห่วงมากๆเลย ต้องมารอดูใน EP ต่อไปว่าเขาจะแตกหรือเปล่านั่นเองนะครับผม วันนี้น่าจะประมาณนี้ครับ ก่อนจากลากันไป อย่าลืมกดไลค์ อย่าลืมกดแชร์ อย่าลืมกดติดตามกำลังใจให้กับ mobydick Channel กันไว้ด้วย และอยากดูคลิปอะไรต่อไปสามารถคอมเมนต์บอกเราใต้คลิปได้เลยนั่นเองครับ วันนี้ผมลาทุกคนไปแล้วจริงๆ bye bye สวัสดีครับ ปิ้ว